ชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือน กันยายน จะมีดาวพระอาทิตย์โคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีในรอบปี จะเกิดโชคใหญ่ในรอบปี การงานจะขยับขยายจะมีโอกาสบุกเบิกงานมากขึ้น หรือจะถูกส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือบางท่านจะได้รางวัลได้โอกาสนะครับ เกิดปัญญาในการพัฒนางานพัฒนาชีวิตนะครับ เกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับน้องแสนล้านนะครับ แล้วก็น้องมารวยนะครับ กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube นะครับ เรามีถึง สาม ช่องทางด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อท่านกดถูกใจกดติดตามแล้ว ก็ขอให้เกิดสิ่งที่ดีนะครับ เป็นมงคลต่อท่านทุกด้านเลยทีเดียวนะครับ นะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เอาแบบนับตั้งแต่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เรียนอะ จนพยากรณ์ดวงได้แบบผมเลย นะครับนะเป็นคอร์สเชิงสถิตินะครับ จากไม่มีพื้นฐานจนพยากรณ์ได้แบบผมนี้ นะครับนะก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลามีมากกว่า สองร้อย คลิปวิดีโอนะครับ ให้เรียนรู้นะครับ นะเป็นคอร์สเชิงสถิติและประยุกต์ของผมนะครับ ที่เก็บเกี่ยวมาครั้นั้น ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง ครับ หรือว่า ไลน์ worayano หนึ่งสำหรับท่านใดอยากจะออกแบบยันเสริมดวงชะตาแบบโบราณ เป็นยันที่มีประสบการณ์พบความอัศจรรย์แล้วเพียบเลยนะครับ นะครับ ก็ ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างเช่นกันเขียนจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะครับ นะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศี มีนเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีกันย์นะครับ อยู่ภพตรงกันข้ามกับดาวประจำตัวของท่าน นิติกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะครับ ถ้าเน้นผลสำเร็จเป็นทีมเกิดสิ่งที่ดี นะครับ กิจกรรมใดๆบางอย่างนะครับ ถ้าไม่ได้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจบ้าง เกิดขึ้นเกิดการขัดแย้งได้บ้างนะครับ แต่มีอะไรคุณจะแก้ไขได้หมด ดาวการงานโคจรเล็งกับดาวพระอาทิตย์อันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวทเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตา การงานจะมีการขยับขยายหรือจะมีการพัฒนาทักษะบางอย่างทางการงานมากขึ้น บางท่านได้พัฒนาวิธีการขาย หรือบางท่านได้พัฒนาวิธีการทำงาน บางท่านได้ปรับปรุงสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ หรือสร้างโอกาสต่างๆทางการงานได้ นะครับ ในช่วงนี้ตกงานให้ไปรีบไปหางานนะภายในหนึ่งเดือนให้โชคทางการงานเกิดขึ้นแน่นอนหลังจาก สิบเจ็ด ไปหนึ่งเดือน ท่านใดอยากขยายงานอยากพัฒนาตัวเองให้ทำเลยในช่วงนี้ดาวครูอาจารย์กับดาวลูกศิษย์ถึงกันในรอบปี นะครับ จะได้ครูรุที่ดีได้อาจารย์ที่ดีได้ครูอาจารย์ที่ดีได้เนื้อหาหลักวิชาที่ดีได้สิ่งที่ดีเข้ามาพัฒนาตัวเอง นะครับ เกิดกระบวนการที่ดี ท่านใดที่มีหนี้สินคดีความหรือปัญหาใดๆเนี่ยนะครับก็จะเคลียร์ได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยดาวคุรุถึงดาวอรินะครับ นะฉะนั้นแล้วท่านใดมีหนี้สินเนี่ยจะเกิดปัญญาในการคลี่คลายหนี้ นะครับหรือจะเกิดแนวทางในการบริหารจัดการทรัพย์นะครับต่างๆได้ด้วยนะครับท่านใดที่มีคดีความจะเคลียร์ได้นะครับ หรือไกล่เกลี่ยได้อะไรลักษณะนี้ท่านใดมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะครับ จะมีปัญญาทิ่มแทงกับปัญหานั้นๆนะครับให้ปล่อยวางผลลัพธ์นะเกิดสิ่งที่ดีนะครับถ้ามีเรื่องใดๆเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้ ต้องคิดบวกแล้วล่ะไอ้ดาวคู่ครูกับอาจารย์ถึงกันถ้ายังคิดลบเนี่ยมันเป็นรากดวงชะตาที่ดึงคุณไว้มากเลยนะนะครับคุณต้องไปสร้างกระบวนการบวกๆให้เกิดขึ้น อย่าให้มีนิวรณ์ห้าปิดกั้นจิตอะถ้าทำอะไรในช่วงนี้นะครับจะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับจะนำพาสิ่งที่ดี นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าได้เจอญาติเก่าเพื่อนเก่านะครับ connection เก่านะครับ หรือ รวมไปถึงว่าคนสนิท ชิดเชื้อเก่าๆนะครับได้พูดคุยได้เจอเจอนะครับ นะบางท่านอาจจะยังมีเรื่องอึดอัดใจ อึดอัดใจกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่ามีเพื่อนบางคนที่คุณไม่อยากคุยกับมันมันมาคุยกับคุณหรือมาติดต่อมานะครับหรือว่าคุณจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานบางคนจะต้องจ้องจับผิดคุณมาก้าวก่ายในชีวิตของคุณ นะหรือญาติบางคนเจ็บป่วยหรือมีปัญหากับญาติมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องเข้ามา หรือมีญาติพี่น้องมาทำเรื่องอึดอัดใจบางอย่างให้กับคุณก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะหรือว่ามันแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ญาติพี่น้องจ้องจับผิดหรือมองคุณไม่ดี เกิดขึ้นได้นะครับ ดาวมาอยู่ตรงนี้หรือคุณระวังมีผู้ใหญ่มาเพ่งเล็งคุณบ้างนะจะมีอะไรเคลียร์ได้หมดผู้ใหญ่เกื้อกูลสนับสนุนช่วยเหลือนะครับมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ได้นะแต่ว่ามีอะไรเคลียร์ได้ บางท่านเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้ไปเกี่ยวพันกับศาสนาหรือการต่างประเทศหรือกิจกรรมมงคลพิธีมงคล นะครับหรือว่ามีการเฉลิมเข้าไปในพิธีเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง งานเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคุณอาจจะได้ไปที่พึงพอใจทางจิต ก็ได้ นะครับที่ถูกตาถูกจิตถูกใจ ท่านได้ลาภปากได้ของสวยงามโดยเฉพาะหลังไปปลายเดือนเนี่ยนะครับ จะได้ของสวยงามได้ของถูกใจถูกจิตได้ลาภปาก มีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือได้ไปงานเลี้ยง ในช่วงนี้แฟนคุณจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษนะครับหรือจะมีเรื่องอึดอัดใจจากแฟนนะครับจากคนรักเกิดขึ้น นะครับหรือคนรักของคุณเนี่ยนะครับ อาจจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหรือ จะมาพูดไม่ดีใส่คุณทำให้คุณเสียความรู้สึกก็เกิดขึ้นได้ นะหรือว่าแฟนคุณจะเจ็บป่วยนะครับแฟนคุณจะยุ่งจนไม่มีเวลาใส่ใจคุณหรือแฟนคุณจะยุ่งกับงานมากขึ้น หรือตัวคุณก็จะยุ่งกับงานมากขึ้นจนไม่มีเวลาใส่ใจความรักก็ได้บางท่านจะเกิดรักลับๆหรือสัมพันธ์ลับๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวศุกร์จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา เล็งกายสังขารนะครับช่วงนี้คุณจะอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็คุณเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ มันอาจจะแปลว่าคุณจะได้เดินทางไกลด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะมีการเดินทางไกลมีการจรลี นะครับไปในที่บางที่นะครับที่ไกลบ้านไกลต่างจังหวัดต่างแดนนะครับบางท่านจะมีเหตุการณ์ให้ร้อนที่ร้อนทางนะครับเกิดขึ้นได้บ้างบางท่านเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งหรือ ทะเลาะกับคู่ได้ <laughs> นะนี่ก็ต้องระวังแต่ว่าดาวคู่เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพระอาทิตย์อยู่นะครับมีอะไรยังแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์นะครับ นะบางท่านเนี่ย ไอ้ดาวมาลักษณะนี้นะครับ มันอาจจะแปลว่าจะมีเพื่อนมาชอบหรือ อ่า คุณจะอยู่กับแฟนคุณเปรียบประดุจเหมือนเพื่อนนะครับหรือมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณต้องไปช่วยเพื่อนช่วยญาติหรือว่าไปเกี่ยวพันกับญาตินะครับ นะหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้เสื้อผ้าใหม่ได้เครื่องประดับได้ของสวยงามนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่จุดนี้ไปพัฒนาตัวเองนะเกิดสิ่งที่ดีเกิดมิ่งมงคลเกิดขึ้นบางท่านมีงานมากขึ้นดาวมฤตยูร่วมกับดาวพระอังคารนะครับเหมาะศึกษาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับระวังผู้ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายเจ็บป่วยด้วย นะครับญาติพี่น้องเจ็บป่วยโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ผู้ชายอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะแล้วก็ในดวงเนี่ย จะมีญาติมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองทองมาญาติมาขอไปยืมเงินคุณหรือคุณจะเสียเงินไปกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะเสียเงินไปกับการเดินทางระยะสั้นระยะใกล้ไกลนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการเดินทางจะก่อทรัพย์นะครับหรือการติดต่องานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการดีลอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองดีท่านใด ขาดเงินจะได้เงินเข้ามาทันตารายจ่ายเนี่ยคุณจะมากแบบเป็นพิเศษได้มาต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วแต่เวลาได้มาก็ได้แบบกระทันหันโดยเฉพาะนักธุรกิจหรือทำงานด้านโซเชียลเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับงานด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมงานศาสตร์ต่างๆที่ แปลกๆนะครับก็จะได้เงินเข้ามาทันตา มันจะไปอย่างหนึ่งว่าอาชีพใดก็ตามนะนะครับ เงินแบบคาดไม่ถึงเข้าเงินแบบปุบปับฉับไวเข้าและรายจ่ายแบบปุบปับฉับไวก็เข้ามาได้เช่นกันรายจ่ายแปลกๆที่ไม่เคยจ่ายก็จะได้จ่ายออกไปเช่นกันนะครับ นะช่วงนี้เหมาะปฏิวัติรายได้นะปฏิรูปวิธีการหาเงินจะวิธีการหาเงินให้ให้ดีนะนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ นะโฟกัสเรื่องงานให้มากก็แล้วกันนะครับ บางท่านใดที่ทำงานร่วมกับญาติพี่น้องนะครับหรือทำงานด้านการติดต่อสื่อสารจะมีมุมที่ดีด้วยนะครับในช่วงนี้ เป็นครูลูกเป็นครูอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นแพทย์เป็นหมอเงี้ยเกิดสิ่งที่ดีช่วงนี้เกิดโชคเรื่องงานแน่นอนนะนะครับท่านให้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาเลย นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะสำหรับท่านใดที่ ชอบบูชาเครื่องรางเนี่ยผมจะให้ทริคนะครับในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรเครื่องรางเนี่ยนะครับ เวลาที่คุณขอพรหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากหนึ่งเครื่องรางอาจจะไม่ขลังก็ได้นะครับหรือสอง อาจจะเกิดจาก คุณเนี่ย วิธีการบูชาผิดนะครับคือจะมีเรื่องเล่าคือว่ามีอาจารย์อยู่สองท่านมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์โบราณนะครับ ท่านให้เครื่องรางลูกศิษย์ไปสอง ไปสองคนเนี่ยคนเป็นเครื่องรางเดียวกันเลยนะปลุกเสกเหมือนกันพิธีกรรมเหมือนกันนะครับ ให้ไปสองคนไอ้คนที่หนึ่งเอาไปเนี่ยดวงขึ้นเอาขึ้นเอาสูงขึ้นสูงขึ้นได้ทั้งลาภยศสการะชื่อเสียงเงินทองอีกคนสองเอาไปเนี่ยดวงตกลงตกลงนะครับเพราะอะไร พอเอามาสอบอารมณ์เนี่ยท่านก็เลยเอามาสอบอารมณ์ดูปรากฏว่าคนที่ดวงขึ้นเอาขึ้นเอาตั้งแต่รับเครื่องรางเพราะเขามีความสุขความปีติความยินดีแล้วก็ทำใจให้สบาย หมายถึงว่าเขาขาดจากนิวรณ์ห้าเขาปล่อยวางจากนิวรณ์ห้าได้นะครับ พอนิวรณ์ห้าไม่มีในจิตในกายเนี่ยเวลาเขาบูชาอะไรก็จะมีแต่ความสบายกายสบายใจสิ่งดีๆก็ไหลๆเข้ามานะครับแต่ไอ้คนที่สองเนี่ย นิวรณ์ห้าเยอะมากนะครับความลังเลสงสัยความง่วงเหาหานอนความไม่อดทนหรืออะไรต่างๆที่มัน ต่อต้านจิตอ่ะเยอะมากนะครับทำให้เขาในดวงตกเอาตกเอานะครับเช่นสวดบูชาอย่างเงี้ยนะครับอย่างบางคนเอายันผมไปนะ บางทีไปสร้างนิวรณ์ห้าให้กับตัวเองเช่น หนึ่งวันก็แล้วจะเกิดอะไรสองวันก็แล้วจะเกิดอะไรสิบหกนี้เนี่ยจะถูกหวยไหมก็สวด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 พอไปที่สิบหกคุณไปโฟกัสทุกวันอ่ะทุกงวดสิบหกนี้หนึ่งนี้ วันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พอคุณไม่ถูกไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการเนี่ย มันก็เป็นการสร้างความขาดความขาดคุณเนี่ยวันแรกก็อาจจะเท่านี้นะครับ วันที่สองเท่านี้วันที่สามเท่านี้นะครับวันที่สี่จะมากเท่านี้วันที่ห้ามากเท่านี้นี่คือความขาดคุณพอคุณไม่ได้ผลลัพธ์ มันเป็นการเติมเต็มความขาดของคุณนะครับแต่บางคนในบูชาถูกวิธีบูชาด้วยใจที่เป็นกลางสบายๆคาดหวังได้แต่ว่าต้องปล่อยวางผลลัพธ์ที่จะเกิดไม่ใช่ไปโฟกัสมันทุกวันมันจะเกิดตอนไหนมันก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับมันเป็นสายพุทธคุณฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องปล่อยวางผลลัพธ์ให้มากไม่เช่นนั้นความดีจะหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตได้ยากนะครับสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาได้ยากบางคนเนี่ยได้โปรเจกต์เป็นสิบล้านนะเอาไปแค่เดือนเดียวเพราะว่าตอนแรกเขา ธุรกิจเขาไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็เขาพลิกธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับอ่าพวกเขาไปสวดบูชาแบบใจปล่อยวางเป็นกลางนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าได้ก็ดีอ่ะ นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบทรงๆก็ยังดีนะครับ พอเอาไปสวดบูชามันก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพอใจมันสบายมันไม่ทุกข์อ่ะมันก็มีสิ่งดีๆหลั่งไหลก็เกิดไอเดียทางธุรกิจนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับทีนี้เนี่ยพยายามปล่อยวางนิวรณ์ห้านะครับอะไรที่มันต่อต้านจิตระหว่างระหว่างคุณสวดเนี่ยคุณไม่อดทนคุณจะสวดเพราะว่าคุณอยากได้ของในสิ่งที่พึงประสงค์ คุณเลยต้องสวดอย่างเงี้ยอันนี้คิดแบบนี้ก็คือจิตคุณเกิดนิวรณ์ห้าทันทีฉะนั้นสวดให้ใจสบายๆได้ก็ไม่เป็นไร หรือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยปล่อยวางผลลัพธ์นะครับนะมาดูคนปล่อยวางผลลัพธ์นะนะครับอันนี้เอามาให้ดูนะเดี๋ยวหาว่าผมพูดปากเปล่ามีเยอะนะรีวิวแต่ว่าผมเปิดเผยได้เฉพาะท่านที่เปิดเผยมีนับร้อยรีวิว นะครับเพราะว่าผมเก็บข้อมูลความลับของท่านเป็นความลับเสมอ ยันของผมเนี่ยเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิด นะครับบางคนไม่มีเวลาตกฟากก็เกิดเรื่องอัศจรรย์มาแล้วนะครับอย่างคนเนี้ย นะครับ เขียนขึ้นด้วยมหาฤกษ์ชั้นสูงนะครับนะเป็นการลงอักขระแบบโบราณด้วย เวลาคุณสวดบูชายันคุณจะขลังขึ้นเหมือนคุณปลุกเสกยันเองนะครับอ่ายันผมจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็อย่างคนนี้นะครับคุณนายนาที่อยุธยาได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณห้าแสนยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากนะอันนี้เขาบูชายันพิชัยสงครามไปก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็บูชายันนวคุณของผมไปเพิ่มพอได้ยันนวคุณวันที่สิบสี่เนี่ยเงินเข้าบัญชี ประมาณห้าแสนเลย นะครับ นะสองวันนะครับวันที่สิบหกถูกหวยสามตัว นะ เนี่ยบนล่างนะครับ นี่เงินเข้าบัญชีห้าแสนนะ สามสามตัวตรงบนล่างนะครับแล้วขอบคุณอาจารย์มากแล้วก็เอาส่งส่งอ่า เงินเข้ามาให้ดูนะ อันนี้เป็นการแคปของแอดมินแคปมาให้นะ อันนี้ก็มีวันนี้มีเงินเข้าอยู่สองแสนกว่าอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ไม่ได้ให้ผลในเชิงของพวกนี้ก็มีให้ผลในการทำมาหากินนะเกิดไอเดียธุรกิจก็มีนะ อ่าอันนี้นะครับอีกสามเดือนต่อมานะหลังจากบูชาไปสามเดือนเนี่ยขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านเลยวันที่เจ็ดที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสด บ้านราคา ห้าจุดห้า ล้านขอบคุณอาจารย์มาก ก็ส่งรูปบ้านมาให้ดูนะนะครับ เป็นบ้าน สองชั้นนะอยู่อยุธยานะก็เขาให้เปิดเผยได้นะถึงเปิดเผยผมปกปิดข้อมูลอยู่แล้วอีกคนนะ งวดนี้ปังมากนะครับได้สี่แสนกว่าสี่งวดติดคงต้องพักดวงในช่วงเข้าพรรษานะครับขอบคุณอาจารย์มาก ครับ บางคนก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อถูกสามตัวตรงอีกแล้วสามงวดติดอัศจรรย์ยิ่ง บางคนก็บอกว่า รีวิวก่อนรับยันเงินเข้าหลักแสนหลังจากรอมาเป็นปีๆแค่สั่งจองยันไม่นานก็มีเงินเข้ามาอะไรอย่างนี้ บางคนก็มีเรื่องดีๆได้ข่าวดีเข้ามานะรู้สึกว่าโชคดีมากเลย นะครับ ผมได้รับยันอะหลังจากได้รับยันนะครับ มีข่าวดีเข้ามาบางคนก็ถูกหวยเห็นไหมเห็นไหมถูกหวย มีโชคเข้ามานะครับ บางคนก็ เนี่ย ถูกหวยก็มีนะครับ บางคนก็บอกว่ารู้สึกแล้วรู้สึกชีวิตดีขึ้นมากเลยครับ นะ รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากเลย ก็แล้วแต่คนนะนะครับก็เปิดเผยได้เฉพาะ ท่านที่เอามาให้ดูเพราะนั้น สำหรับท่านใดอยากได้ยันแบบนี้นะครับเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับของท่านนะครับเขียนขึ้นด้วยมหาฤกษ์ชั้นสูงเป็นยันโบราณสายพุทธคุณ ครับเอาไปบูชาเพื่อสร้างสร้างแรงบันดาลใจสร้างสิ่งที่ดีนะครับ ให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นยันโบราณมากตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ไลน์ worayano หนึ่งหรือ ไลน์ worayano สองนะครับหรือลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับ ถ้าทาง Facebook ก็เนี่ยอยู่บนหน้าปกก็มีทางหน้า TikTok ก็อยู่หน้า TikTok นะครับนะวันนี้ผมกับน้องแสนล้านก็ไปก่อนขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ